ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี 2007 ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการวาไรตี้ทีน
อยู่ที่นี่ดูแลน้องๆมา
28 ปีค่ะ
28 ปี
ค่ะอยากจะพัฒนาเด็กสามารถให้เปลี่ยนเป็นคนดีได้หนึ่งคนก็ภูมิใจแล้ว
อาจารย์บอกว่า 28 ปีขอคนดีแค่คนเดียวคือสำเร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทีน ครับ วาไรตี้มันๆของคนที่ยังมีวัยและหัวใจเป็นทีนเช่นคุณครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณาครับซึ่งที่นี่มีน้องๆวัยทีน กลุ่มหนึ่งครับซึ่งเขาเคยหลงผิดแล้วก็กระทำสิ่งที่ผิดต่อกฎหมายจึงมีความจำเป็นที่เขาต้องมาพักและก็ฝึกอบรมอยู่ที่นี่นะครับ รายการของเรานั้นมีความจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องนำเสนอสิ่งต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันแล้วก็ทัศนคติของเขาครับเดี๋ยวเราลองมาฟังทัศนคติของเขาแล้วก็เราลองไปชมชีวิตประจำวันของเขาดูครับว่าเขามีอะไรที่ต้องทำเป็นประจำที่นี่บ้างครับเชิญครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ทางบ้านกรุณาได้จัดไว้เพื่อให้น้องๆมีอาชีพหลังจากที่ออกจากที่นี่ไปแล้วครับเดี๋ยวพบกับท่านอาจารย์ผู้ควบคุมดูแลครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์แต้วนะครับ
แต๋วค่ะอาจารย์แต๋วค่ะ
อ๋อท่านอาจารย์แต๋วขอโทษครับท่านอาจารย์แต๋ว ผมทราบว่าจากประวัติของท่านอาจารย์แต๋วท่านอาจารย์แต๋วอยู่ที่นี่ดูแลน้องๆมา
28 ปีค่ะ
28 ปี
ค่ะตั้งแต่ปี 28
แล้วตั้งใจอยากมาที่นี่เองเลยด้วย
ค่ะพอที่นี่เขาพอทราบข่าวค่ะเปิดรับสมัครก็มาสมัครที่นี่เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่นี่เป็นห้องที่สอนน้องๆเกี่ยวกับเย็บปักถักร้อย
ตัดเย็บเสื้อผ้า
ตัดเย็บเสื้อผ้า
ค่ะ
พอมาเรียนที่นี่แล้วสามารถที่จะจบออกไปตัดเย็บเสื้อผ้าได้เลย
ได้ค่ะหรือเขาไปต่อยอดที่จะเรียนเพิ่มเติมอะไรข้างนอกก็ได้ค่ะ
ระยะเวลาที่จะต้องเรียนอยู่ที่นี่
ฝึก อ๋อก็คือจบหลักสูตรของเรา6 เดือนค่ะ
6 เดือน
ค่ะ
6 เดือนก็จะสามารถตัดเย็บเสื้อผ้าเย็บปัก ลอยชุนเชิญแก้ทรงได้
แก้ทรงได้เปลี่ยนชุดกางเกงอะไรได้เนี่ยค่ะ
นะฮะ คำถามที่ผมถามท่านอาจารย์ก่อนจะมาสัมภาษณ์ผมถามท่านอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ ทำไมอาจารย์ขอโทษนะฮะทำไมอาจารย์ถึงอยู่ถึง28ปี อาจารย์ตอบว่า
เพราะว่าอยากจะพัฒนาเด็กสามารถให้เปลี่ยนเป็นคนดีได้หนึ่งคนก็ภูมิใจแล้ว
อาจารย์บอกว่า28ปีขอคนดีแค่คนเดียวคือสำเร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ
แต่ที่อยู่มานี่28ปีผมว่า เป็นพันคนที่ท่านอาจารย์เจอ เป็น
หลายรูปแบบ
น่าจะเป็น แล้วท่านอาจารย์ก็คือคิดว่าถ้าไม่มีฉันอยู่อ่ะ แล้วใครจะทำล่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์อยากจะมีอะไรฝากบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่ไหมครับ
ก็คือเด็กเยาวชนพวกนี้คือก้าวผิดหลงผิดมาแล้วก็อยากจะให้สังคมภายนอกให้อภัยหรือให้โอกาสเด็กๆคนนี้นะคะ
อือฮึ
ถ้ามีอะไรที่จะให้ช่วยเหลือเขาก็กรุณาโปรดด้วยช่วยเหลือให้เขาบ้างนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
คือถ้าเราให้โอกาสเขา เขาทำทุกอย่างได้เหมือนเด็กทั่วๆไป
ใช่
ฮะเขาก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตเป็นคนปกติได้
ปกติได้ค่ะ
นะครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
และนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของน้องๆที่เขาต้องทำประจำทุกวันครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์ชื่อ
ผมชื่อกฤษดาธิติโชติรัตนาชื่อเล่นชื่อคิมครับ
อาจารย์คิมนะครับ
ครับ
อาจารย์คิมอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
อยู่มา16ปีแล้วครับ
16 ปีเหรอ
16ปีครับ
ทำไมถึงเลือกมาอยู่ที่นี่ครับ
พอดีว่าช่วงนั้นสอบบรรจุได้แล้วเขาให้เลือกระหว่างเชียงใหม่กับกรุงเทพก็เลยเลือกกรุงเทพครับเพราะบ้านเกิดอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ16 ปีมานี่ก็ มีคิดที่แบบว่าอยากจะออกไปจากที่นี่ไหม
เป็นระยะฮะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้คิดแล้วครับ
เป็นระยะ ทำไมฮะมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่า ก็พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นจุดประจวบเหมาะของชีวิตที่เราจะได้มาทำในสิ่งที่เราชอบเพราะผมจบ
อ๋อ
ดนตรีไทยมา แต่ 16 ปีมาเนี่ยก็คือว่าเพิ่งจะได้เริ่มมาทำฮะ
อ๋อ ตลอด16 ปีมาเนี่ยท่านอาจารย์ทำกิจกรรมอะไรนอกจากดนตรีไทยฮะ
ผมสอนเกี่ยวกับวิชาสามัญแล้วก็ทำเกี่ยวกับฝ่าย
อืม
บริหารงาน
ครับ
แล้วก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ฮะ
อืมพอตอนนี้มาได้เริ่มมาทำดนตรีไทย
ครับ
ซึ่งเกิดจากชมรมก่อน
ครับ
นะฮะ แล้วก็เห็นท่านอาจารย์บอกว่ากำลังจะพัฒนาเป็นหน่วย
ใช่ครับเป็นหน่วยเรียนนะฮะ
เนื่องจากว่าน้องๆเขาทำกิจกรรมแล้ว
ครับประสบความสำเร็จครับ
ครับ
ครับท่านผู้อำนวยการ ของศูนย์ฝึกบ้านกรุณาเนี่ย
ครับ
ท่านเล็งเห็นว่า ทางเยาวชนเนี่ยมีความสามารถกันเยอะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของความตั้งใจ ที่ดีครับ
อืม อืมอืม แล้วก็เลยจะขยายให้เป็น
ให้เป็นหน่วยเรียนขึ้น
หน่วยเรียน
ครับ
ตรงนี้ท่านอาจารย์เล็งเห็นว่าดนตรีไทยเนี่ยจะช่วยน้องๆได้ยังไง
ช่วยในเรื่องของหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของความคิด หรือเรื่องของแนวคิด
ครับ
เพราะว่า ดนตรีเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาด้านอารมณ์และสมอง
ครับ
สมาธิ
ครับ
ถ้าหากว่าเด็กและเยาวชนไทยเนี่ยได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับดนตรียิ่งเป็นเรื่องของดนตรีไทยก็จะได้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของชาติดำรงสืบทอดกันต่อไป
อืม อืมครับ
ด้วยแล้วก็เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพ
อืม ครับ
นะครับ
อืมเห็นอาจารย์บอกว่าน้องถ้าเกิด อยู่ในชมรมนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะเล่นดนตรีแล้วออกไปรับจ้างเล่นได้ในอนาคต
ได้ครับแต่ดนตรีจริงๆแล้วดนตรีไม่ใช่ว่าเฉพาะเราจะไปเล่นอย่างเดียว
อ่าฮะ ครับ
จะเป็นเรื่องของการพัฒนาด้านถ้าหากว่ามีความรู้ความสามารถก็เป็นรับสอนดนตรีได้ด้วย
รับสอนก็ได้อื
หรือเป็นการเรื่องของการถ้า
ม
บางคนเนี่ยเขามีความคิดสร้างสรรค์มีแนวคิดใหม่ๆ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของงานช่างเป็นการเทียบเสียงเครื่องดนตรีก็ได้รับ
อ๋อ
เทียบเสียงก็ได้รับอะไรก็ได้
คล้ายๆนักแต่งเขาเรียกตั้งเสียงตั้งเสียงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นนัก tuner
tuner คือจริงๆมันไม่ได้แคบอย่างที่เราคิด
ใช่ครับ
มันสามารถแตกขยายออกไปได้มากมายเป็นช่างก็ได้เป็น
ใช่ครับ ฮะ
tuner ก็ได้เป็นครูก็ได้
ครับ เป็นครูก็ได้เป็นนักดนตรีก็ได้ครับ
เป็น นักดนตรีก็ได้ ถ้าเกิดจะถามท่านอาจารย์ว่าตลอด 16 ปี
ครับ
ที่ผ่านมา มีอะไรที่ท่านอาจารย์อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านเป็นปัญหาที่อาจารย์คิดว่า ควรจะรีบแก้ไขสำหรับตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เชิญครับ
ครับ เยาวชนของชาติเนี่ย เราควรที่จะสนใจ เด็กและเยาวชนในรุ่นนี้เพราะว่า สังคมเนี่ยมีปัญหาต่างๆมากขึ้นมากขึ้น จน เราจะแก้ไขไม่ทันแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าเราอะมาสนใจหรือมาใส่ใจกับเด็กรุ่นนี้เราให้เขามีแนวคิดที่ดีพอเขาได้แนวคิดที่ดีๆไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปสืบต่อแล้วก็จะไปทำให้เด็กรุ่นต่อๆไปเนี่ย ดีขึ้นมาได้นะครับ
คืออย่างน้อยถ้าเกิดเราช่วยเขา
ครับ
ให้เขากลับตัวปุ๊บ
ครับ
เขาสามารถไปช่วยคนอื่นได้ด้วย
ใช่ครับเป็นการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะฮะ
นะฮะ ครับ รุ่นต่อรุ่นนะพี่ช่วยน้อง
ฮะ ใช่
นะเอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังท่านอาจารย์ร่วมบรรเลงกับน้องๆสักหนึ่งเพลงครับแล้วเดี๋ยวไปชมอย่างอื่นกันต่อครับเชิญครับ ให้จับเลย โรงเรียนทั่วๆไปอ่ะ
ครับผม
ไม่อยากไปเหรอทำไม ต้องมาช่วยน้องพวกนี้
รู้สึกว่าเรามีคุณค่า ให้กับเด็กสำหรับที่ก้าวพลาดกับตัวเองในชีวิตขึ้นมาเราได้สร้างคนให้เป็นคน
อือฮึ สวัสดีครับ ครับและนี่ก็ท่านอาจารย์ตรีครับผู้ที่ควบคุมดูแลห้องคอมพิวเตอร์ตรงนี้
ครับ
นะครับไม่ทราบขออนุญาตสอบถามว่า น้องๆเขา เข้ามาเรียนอะไรบ้างครับในนี้
ตอนนี้นะครับห้องเรานะครับก็จะสอน หลักสูตรเป็นวิชาชีพระยะสั้นนะครับ หลักสูตรกราฟิก
กราฟิก
ดีไซเนอร์นะครับ
ดีไซเนอร์
มืออาชีพ
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็คือ เป็นรุ่นพี่สอนน้องนะครับก็จะมี
พี่สอนน้อง
เยาวชนที่เรียนจบแล้วหลักสูตรรุ่นแรกนะครับ
ครับ
จะมาเป็นคอยเป็นพี่เลี้ยงของอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
อ๋อที่อาจารย์บอกระยะสั้นนี่ใช้เวลาแค่ไหนครับ
ใช้เวลาประมาณ3 เดือนนะครับ
3 เดือน
ครับหลักสูตรประมาณ150
แล้ว
ชั่วโมงครับ
150 ชั่วโมง
ครับ
แล้วเขาพอจบตรงนี้ปุ๊บใน3 เดือนเนี่ยเขาทำอะไรได้มั่ง
ถ้าเรียนจบหลักสูตรนี้ไปแล้วนะครับ
ครับ
สิ่งที่เขาทำได้นะครับสามารถออกแบบนามบัตรได้นะครับ
อืม
สามารถทำการ์ดอวยพรต่างๆได้นะครับ
อ๋อ
รวมทั้งการตัดต่อหรือการตกแต่งรูปภาพเบื้องต้นได้นะครับ
อ๋อก็คืออย่างน้อยเนี่ยจบไปที่เนี่ยอย่างนั้นมีวิชาแน่ๆแหละ
ครับมีวิชาแล้วก็
ออก
ยังมีวุฒิบัตรนะครับ
วุฒิบัตรซึ่งเหมือนกับที่ผมถืออันนี้
วุฒิบัตรจาก ครับ
นะฮะ
แล้วก็เป็นรุ่นต่อไปนะครับจะเป็นของกศนนะครับ
ครับ อ๋อเป็นของการศึกษานอกโรงเรียน
ครับออกให้โดยกศน
อ๋อ นะฮะ
ครับผม
อยากจะถามคำถามหนึ่งว่าท่านอาจารย์พอมาสอนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมีปัญหาอะไรที่จริงๆแล้ว อาจารย์อยากจะบอกผ่านสื่อแล้วควรจะแก้ไข
ครับจริงๆแล้วนะครับเด็กและเยาวชนนะครับมีความรู้ความสามารถนะครับเพียงแต่บางครั้งนะครับต้องการโอกาสจากสังคมนะครับ
ครับ
อย่างเช่นว่า เวลาเขาสามารถเรียนจบแล้วนะครับการที่จะหางานนะครับบางทีมันก็
ครับ
ยาก
อืม
ยากอยู่แล้วนะครับถ้าสังคมให้โอกาสนะครับ
อืม อืม
ผมเชื่อว่าเด็กเราทำได้ครับ
อืมคือท่านอาจารย์กำลังบอกว่าช่วยเปิดโอกาสให้กว้างหน่อย
ครับ
อย่าเห็นว่าเขามาจากที่นี่แล้วไม่รับเขา
ครับ ครับผม
ให้โอกาสเขา นะเห็นท่านผอ.ก็บอกว่าทาง บ้านกรุณาเนี่ยก็จะมี ผู้ที่มารอ รับน้องเขาไปทำงานเลยก็มีส่วนหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะอืม
แต่ว่าส่วนที่เขามารอรับนะครับ
ครับ
ส่วนมากเกี่ยวกับโรงงานนะครับโรงงานผลิต
อ๋อ
เครื่องใช้นะครับ
ครับ
ส่วนที่เกี่ยวกับด้านไอทียังน้อยอยู่นะครับ
ยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ครับ
ก็เลยอยากจะฝากท่านผู้ชมว่าให้โอกาสน้องๆเขาครับเพราะว่าโอกาสของคุณคืออนาคตของเขาครับ
ที่ตรงนี้นะครับก็คือหอนอน1ซึ่งเป็นหอนอนแรกรับของเด็กและเยาวชนที่ฝึกอบรม มาใหม่นะครับหลังจากที่เด็กอยู่หอนอน1แล้วก็จะพ่อบ้านหอนอน1จะทำหน้าที่ในการกระจาย แยกเด็กไปตามหอนอนต่างๆหอนอน5จะเป็นหอนอนที่เด็กและเยาวชนมีระยะฝึกอบรมไม่เกิน1ปี สำหรับหอนอน6จะเหลือระยะฝึกอบรมไม่เกิน3เดือนนะครับซึ่งก็จะอยู่หอนอนข้างบนเพื่อที่จะเด็ก <coughs> ให้เด็กเขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะออกไปอยู่ภายนอกสำหรับหอนอน2 3และ4ก็คือจะกระจายยอดเด็ก และเยาวชนให้กระจายมียอดจำนวนที่ใกล้เคียงกัน เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความแออัดและก็ไม่ให้เกิดความร้อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กอยู่รวมกันเยอะ จำนวนของ ความร้อนที่ในตัวของเด็กนะครับก็จะทำให้มันเด็กมีความรู้สึกว่าเขาเกิดความเครียดนะครับก็พยายามที่จะกระจายให้เด็กให้ยอดมันมีความใกล้เคียงกันนะครับ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆวัยทีนนะครับที่อยู่ในบ้านกรุณานี่นะครับและเดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็น ของน้องๆเขากันว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรแต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังน้องเขาเรามาฟังท่านอาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างๆผมก่อนครับว่าอยู่ดีๆทำไมถึงต้องมาสอนที่นี่ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ทราบมาว่าท่านอาจารย์ต่อ
ครับผม
นะครับได้ทำงานอยู่ที่นี่แล้ว
ทำงานที่นี่ครับ
มาช่วยที่นี่ตั้งแต่ปี4กว่า
ช่วงนี้ตั้งแต่ปี47ครับแต่ว่าได้มาทำงานจริงๆเมื่อปี52
ปี 47 ครับ
52 52
เป็นคำถามเดียวกับที่ท่านผู้ชมทางบ้านอยากรู้เลย
ครับผม
มาทำไมฮะ
มาแล้วตอนแรกๆนี่ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ นั่นเพราะเพื่อนชวนมาสมัครก็เลยมาจริงๆพอมาปุ๊บก็คิดว่าตัวเอง
อืม
เหมาะแล้วก็ เหมาะกับงานทางด้านนี้ครับก็เลย
อือฮึ คือเขาจะมีคำถามว่า โรงเรียนทั่วๆไปอ่ะ
ครับผม
ไม่อยากไปเหรอทำไมต้องมาช่วยน้องพวกนี้
อ่า
ประมาณเนี้ยที่ดีกว่าเนี้ยมีอ่ะทำไมไม่ไป
ครับผมมี รู้สึกว่าเรามีคุณค่าให้กับเด็กสำหรับที่ก้าวพลาดกับตัวเองในชีวิตขึ้นมาเราได้สร้างคนให้เป็นคน
อือฮึ
กับสิ่งหนึ่งเด็กบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยพอเราว่าได้สร้างชีวิตให้กับเขาใหม่แล้วก็รู้สึกว่า เราได้มีคุณค่าสำหรับเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจ
อืม อือฮึ
สำหรับตัวของเราครับกับเด็กที่พร้อมสำหรับเด็กที่อยู่ข้างนอกอาจจะพร้อมกับครอบครัวเงินแต่ว่าเด็กข้างในนี้อาจจะยังไม่พร้อมอย่างเช่นเรามาเติมเต็มความอบอุ่นให้กับเขาเราก็รู้สึกว่าเรามีคุณค่าสำหรับ
ที่นี่
ที่นี่ครับ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าอาจารย์ไปอยู่ที่อื่นน่ะมันก็เท่านั้นน่ะ
ครับก็
แต่ถ้าอาจารย์มาอยู่ที่เนี่ย
ครับ
มันเหมือนฝนที่ตกลงมาในที่ที่กำลังแห้งแล้ง
ครับผม
ประมาณนั้นอาจารย์มีคุณค่ามากกว่าที่อาจารย์ไปทำงานที่อื่น
ครับผม
นะฮะ เห็นว่าที่เนี่ย ตั้งแต่ต้นรายการมาแล้ว
ครับ
เราถ่ายมาหลายตอนแล้วของที่นี่เพราะว่าผมอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้รับทราบรายละเอียดทั้งหมดของบ้านกรุณา
ครับ
มีเขาเรียกว่าชมรม
ชมรมก็มี
แล้วก็มีวิชาชีพ
วิชาชีพ
แล้วก็มีวิชาสามัญอีก
วิชาสามัญ
คราวนี้ ในกรณีนี้ทุกคนจะต้องมีการแบ่งแยกในการเรียนอย่างไร
ในเมื่อเด็กทุกคนถูกศาลตัดสินมาแล้วนะเด็กเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะต้องมีหน่วยเรียนเข้ามาปุ๊บหน่วยเรียนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเด็กบางคนอาจจะเรียนมาแล้วก็จะ
ครับ
ต้องเรียนวิชาชีพ
ถ้าเรียนสามัญมาแล้วก็ให้เรียนวิชาชีพ
ถ้า ถ้าเรียน วิชาชีพขึ้นอยู่กับว่าศาลสั่งมาอย่างไรบางทีเราต้องดูลักษณะของศาลตัดสินมาว่าเด็กบางคนนี้ต้องเรียนให้จบ
ครับ อืมอืม
หรือว่าต้องฝึกวิชาชีพอย่างต่ำสองวิชาชีพถึงจะ
อืม
ปล่อยออกไปสู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือดุลยพินิจของศาล
ครับผม
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยน้องเขาจะได้เรียนสองวิชาชีพ
สองวิชาชีพขึ้นอยู่กับบางคนก็หนึ่งวิชาชีพ
อืมอืมอืม
ครับถ้าเป็นระยะสั้นอาจจะสองวิชาชีพแล้วแต่ระยะเวลาการฝึกของเด็กอย่างเช่นบางคนตัดสินมานานๆเนี่ยครับก็ต้องเรียน
อืมอืมอืม
หลายๆอย่างไป
13อย่างอย่างน้อยที่นี่ระดมสอนให้น้องๆ
ครับ ครับผม
อยู่ที่คุณจะชอบอะไรก็แล้วแต่แล้วไขว่คว้าเอาไป
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละคอร์สก็จะมีเวลาให้เขาศึกษา
มี
บางคอร์ส3 เดือนบางคอร์ส6 เดือน
ครับ ครับ
ที่ผม ได้ผ่านได้เห็นก็จะมีที่อาจารย์บอกแล้วเนี่ยก็สามัญทั่วไปเนี่ยเรารู้กันอยู่ละ
ครับ
วิชาชีพที่เป็นคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับกราฟิกดีไซน์
อ่า ครับ
วิชาชีพที่เป็น
ช่างยนต์
ช่างยนต์
ครับช่างเชื่อม
ซ่อมเครื่องรถอะไรพวกนี้ช่างเชื่อม
ช่างไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้า
เกษตร
เกษตร
ครับ
แล้วก็มี
ตัดเย็บ
ตัดเย็บ
ครับ
ฮะเห็นมี
อ่าศิลปหัตถกรรม
ศิลปะหัตถกรรม
ครับ
มีดนตรีทั้งไทยและสากล
ดนตรี ครับผม
10 อย่างแล้วนะโอ้โห
ครับ
มีอะไรอีกไหมฮะที่เรายังนึกไม่ออก
ช่างไม้ครับช่างไม้
มีช่างไม้มีช่าง มีก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง มีแล้วมีที่แบบฝึกให้เป็นนักกีฬามีไหม
มีครับพละศึกษา
อ๋อมีพละพละศึกษานักกีฬาก็มีอ่าฮะ13
ครับ
อย่างอย่างน้อยที่นี่ระดมสอนให้น้องๆ
ครับ ครับผม
อยู่ที่คุณจะชอบอะไรก็แล้วแต่แล้วไขว่คว้าเอาไป
ครับผม ครับ
เป็นวิชาติดตัวอ้อมีอันหนึ่ง
ครับ
ที่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้มีทำหัวโขนด้วย
มีศิลปหัตถกรรมครับ
มีทำหัวโขนศิลปะหัตถกรรมอ่าฮะอ่าฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละคอร์สก็จะมีเวลาให้เขาศึกษา
มีครับ
บางคอร์ส3 เดือนบางคอร์ส6 เดือน
ครับ
ก็แล้วแต่วิชาวิชาไป
ครับ
อือฮึถ้าถามท่านอาจารย์ต่อส่วนตัวของท่านอาจารย์ต่อเองเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับวิชา
ของผมเป็นนักวิชาการอบรมและฝึกวิชาชีพก็จะดูในเรื่องของ การกินอยู่หลับนอนเรื่องของความเป็นอยู่
อือฮึ อืม
มากกว่านะครับแล้วก็ส่วนผมนี่จะส่วนรับในเรื่องของกิจกรรมต่างๆจัดให้เด็กจัดกิจกรรมต่างๆครับอย่างเช่นการแสดงหรือว่าการโชว์ต่างๆนี่เราก็
อืมอืม อืม
ทำหากิจกรรมให้เด็ก
อ๋ออาจจะมีการโชว์ต่างๆการแสดงต่างๆแล้วก็อาจารย์ก็จะดูความเป็นอยู่ทั่วไปของเขาทั้งหมด
ครับ ครับผมการกินอยู่หลับนอนครับ
แต่กินอยู่อะไรทั้งหมด อันนี้เอาเริ่มจากการกินอยู่หลับนอนก่อน
ครับ
มีปัญหาอะไรที่อาจารย์อยากจะฝากบอกผ่านรายการไหมว่าอยากจะได้ตรงนี้มาช่วยแก้ไขตรงนี้ให้น้องๆเขาดีขึ้นอะไรยังไงเรื่องการกินอยู่หลับนอน
สำหรับในเรื่องของการกินอยู่นี่เราก็ มีให้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการกินอยู่แต่เราอยากได้ในเรื่องของอย่างเช่น อุปกรณ์ต่างๆที่จะมาเสริมให้เด็กได้เล่น นะครับหรือว่าที่มันแปลกแปลกๆใหม่ๆให้ได้ทันกับเด็กข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือถ้าเกิดเรื่องกินอยู่หลับนอนปกติเนี่ยโอเคที่นี่ดีอยู่แล้ว
ปกติโอเคที่นี่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรละ
ครับไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่โลกภายนอกเขามีแต่ในนี้ยังไม่มีคือยังขาดอยู่
ครับ ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
อย่างเช่น เครื่องออกกำลังกายเนี่ยมีแต่ว่ามันน้อยอย่างเช่นเราอยากเอาไปตั้งให้ทั่วเพราะว่าเด็กเรามีเยอะในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังกายอย่างเช่นการวิ่งมีแล้วอย่างเงี้ยครับหรือว่า
อืม อ๋อ อ่าฮะ
เรายังไม่มีหลังคาอย่างนี้ใช่ไหมครับหลังคาลงยิมโดมเด็กเวลาเราเล่นกีฬาแล้ว
อ่าฮะอ่า อ่าอ่า ก็ร้อนฝนตกก็เล่นไม่ได้
ร้อน รองเท้ากีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
เรามีแต่ว่าหนึ่งในส่วนนี้เราต้องพัฒนาในด้านอื่นๆก่อนอย่างเช่นสิ่งอื่นๆสำคัญเราก็ต้อง ใช้อย่างอื่นก่อนแต่ถ้ามีอย่างเช่นหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นรองเท้ากีฬา
อืมอืม อืมอืม
ที่จะให้เด็กได้ใส่เล่นอย่างนี้แล้วก็
อืม
โอเคดี
จริงๆก็ถ้าท่านชมรายการนี้อยู่
ครับ
ซึ่งรายการเราก็ผ่านทั้งเคเบิลแล้วก็
ครับ
ผ่านทั้ง YouTube นะฮะ
ครับ
แล้วได้ชมตอนนี้พอดีเนี่ย
ครับ
สนใจก็โทรศัพท์ไปที่บ้านกรุณา
ครับ
นะฮะก็ในเว็บไซต์หรือว่าเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้นะฮะเพราะน้องๆที่นี่มีจำนวนถ้าบ้านนี้เนี่ยมี 520กว่าคน
ครับ ครับ ครับ
แล้วจริงๆแล้ว สถานแบบนี้ก็จะมีที่ใช้คำว่าบ้านเมตตาบ้านกรุณาบ้านมุทิตาบ้านอุเบกขา
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีจำนวนน้องๆก็ประมาณนี้
แตกต่างกันไปครับก็ขึ้นอยู่กับ
แตกต่างกันไป
แต่ละที่ก็จะอย่างเช่นบ้านเมตตาเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ แรกรับเขาจะเรียกว่าแรกรับเป็นเหมือนกับว่าเด็กที่
ครับ
ถูกตำรวจจับศาลยังไม่ได้ตัดสินก็อยู่ที่บ้านเมตตาครับตัดสินแล้วว่าเหมือนมาส่งมาที่บ้านกรุณา
อืม ยังไม่ได้ตัดสินใช่ครับ ครับ กรุณา
ถ้าเป็นเด็กเล็กหรือว่าต่ำกว่าอายุ14นี่ก็จะเป็น อยู่บ้านมุทิตาครับแต่ถ้าเด็กอย่างเช่นเกิน20เกิน20ขึ้นไปนี่ก็จะบ้านอุเบกหรือว่าเด็กที่มีคดีรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นบ้านอุเบกขาส่วนบ้านหญิงก็จะเป็นบ้านปานีครับอันนี้เราก็จะ
มุทิตา อืม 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 บ้านปราณี
แบ่งกันไปตามความเหมาะสม
เอาละครับนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของบ้านกรุณาครับซึ่งรายการ วาไรตี้ทีน วาไรตี้มันๆของคนวัยทีนได้เข้ามาถ่ายทำตั้งแต่บรรยากาศที่น้องเขาได้อยู่ที่นี่จนถึงบรรยากาศของการที่ได้สนทนากันนะครับตอนนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
กับสิ่งที่เราให้เราก็ให้เยอะแต่ว่าจำนวนเด็กและเยาวชนของเราก็เพิ่มมากทุกคุณเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้น
ปกติแล้วจะต้อง40
ครับ
ต่อ1หอ40 50 นะครับจำนวนเจ้าหน้าที่ของเราบางทีอัตราส่วนนี่1ต่อ50
ครับ
1ต่อ80นี่มันก็เยอะ